สวัสดีนักกู้พันธ์ใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาเปิดบัตรเครดิตของกสิกรนะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ผมก็ได้สมัครบัตรนะครับ ผ่านแอป K Plus ของธนาคารกสิกรไทยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้บัตรมาแล้วนะครับ เราก็จะเข้าที่แอปนะครับ เข้าไปที่ K Plus ของธนาคารกสิกรนะครับ ก็ตอนนี้นะครับท่านจะได้รับจดหมายนะครับ ส่งมาตามที่อยู่ที่ท่านเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามทะเบียนบ้านหรือว่าสถานที่ทำงานนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเพิ่มบัญชี บัตรเครดิตเข้าไปนะครับ ดูซิว่าทำยังไงนะครับมาเสร็จแล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมาย dropdown ที่เป็นชี้ลงมาตรงนี้นะครับ ก็เข้าไป ตรงนี้เราก็สามารถเพิ่มบัญชีนะครับ หรือว่าเพิ่มบัตรได้ ในที่นี้ผมจะเพิ่มบัตรเครดิตนะครับ บัตรใบนี้ก็จะเป็นบัตรแพลทินัมนะครับ ก็จะต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับ ด้วย NDID นะครับ ก็กดยินยอม ก็ต้องสแกนใบหน้านะครับ เหมือนเดิมกับตอนสมัครนะครับ ไว้อยู่ในที่แสงพอไม่มีการบดบังใบหน้า ไม่มีบุคคลอื่นอยู่ด้านหลัง แสงพอเหมาะก็กดเริ่มสแกนใบหน้าตรงนี้ ก็เอาหน้ามาให้อยู่ในกรอบนะครับ กล้องก็อาจจะต้องดีหน่อย ก็ตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ กดดำเนินการต่อ ทีนี้มันก็จะมีบัตรเครดิตให้เราเพิ่มนะครับ ก็เราได้มาแล้วนะครับ ก็เช็คเลขลงท้ายว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ผมก็จะทำการแกะนะครับ เช็คเลขท้ายก่อน ก็ถูกต้องนะครับ กดต่อไปด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้ บัตรของผมนะครับ ก็จะเป็น Master Card Platinum นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการกรอกวันหมดอายุนะครับ ก็ดูที่บัตรท่านเลยนะครับ ว่าหมดอายุวันไหนนะครับ แล้วก็ CVV นะครับ ก็พยายามอย่าให้ใครรู้รหัสนี้นะครับ พอกรอกเสร็จนะครับ ก็ใส่พินนะครับ เหมือนเราเซ็นลายเซ็นรับทราบนะครับ ว่าเราดำเนินการเองก็กรอกไป ก็รอแอป K Plus อัปเดตสักครู่นะครับ เขาก็จะให้สมัคร Line K Bank Lite ก็สมัครไปแล้วกันนะครับ อันนี้มันก็จะลิงก์มาที่ Line เนาะ เสร็จแล้วก็กดอนุญาตไปแล้วกันนะครับ ก็คือจะได้รู้ว่ามีธุรกรรมอะไรผ่านบัตรนะครับ เผื่อเวลาโดนแฮ็กจะได้จัดการได้ทัน ก็อันนี้คือข้อตกลงการใช้นะครับ Social ID ข้อมูลที่เขาจะเก็บก็กดยืนยันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้รับการแจ้งเตือนผ่าน LINE แล้ว ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับ ว่าบัตรมันมาหรือยังนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คบัตรเครดิตกันหน่อยนะครับ ก็เข้าไปที่ Account เหมือนเดิมครับ ก็มีบัตรเครดิตขึ้นมาแล้ว ก็มียอดเงินนะครับ ก็อนุมัติมาแสนต้นๆนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็เราก็ต้องมาเช็คนะครับ วันชำระนะครับ ว่าเป็นวันไหนนะครับ ถ้าผมดูในเอกสารเนี่ยเหมือนวันชำระเนี่ยจะเป็นวันที่ 10 นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็สามารถ activate บัตรนะครับ ได้ง่าย ๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่องนักกู้พันใหม่ลาไปก่อนนะครับ ใครต้องการสนับสนุนผมนะครับ สามารถโอนเงินสนับสนุนมาได้ที่เลขที่บัญชี 0264451302 นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์รามาธิบดีนะครับ สวัสดีครับ
คำเตือน ในการขอสินเชื่อนั้นควรกู้จากแหล่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรองรับ เนื่องจากการกู้นอกระบบหรือว่าแอปที่ไม่ได้รับการรองรับนั้นมีความเสี่ยง หากสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่แอดนักกู้พันธ์ใหม่